สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาค่ะวันนี้นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังนะคะในวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยค่ะวันนี้นิดหน่อยนะคะก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยรวมไปถึงนะคะในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรติดภารกิจนะคะท่านติดราชการที่กรุงเทพมหานครนะคะก็เลยฝากประเด็นดีๆที่น่าสนใจค่ะมาให้คุณผู้ฟังนะคะได้ติดตามรับฟังกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้ติดตามรับฟังกันแน่นอนนะคะแต่ช่วงแรกของรายการค่ะติดตามกันก่อนเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้เนาะที่เราได้พบกับพายุฤดูร้อนมีหลายพื้นที่นะคะในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบกันนะคะก็มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายด้วยนะคะซึ่งหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดเองแล้วก็ในพื้นที่นะคะทั้งอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสบเหตุนะคะมีทั้งพายุฝนฟ้าคะนองเนาะแล้วก็มีลมกระโชกแรงด้วยนะคะเกิดเป็นวาตภัยนะคะขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองทีนี้ สภาพอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้คาดหมายลักษณะอากาศต่อเนื่องไปจนถึง ประมาณวันที่หกพฤษภาคมนะคะก็บอกว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะยังคงต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีฝนนะคะยังคงมีฝนตกอยู่แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะคะก็ฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ว่ายังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะโดยเฉพาะ ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นแล้วก็มีอากาศร้อนเนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนค่ะปกคลุม ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะก็ ช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังนะคะในขณะที่ยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะทำให้ ทางภาคใต้เนี่ยนะคะก็ ยังคงมีฝนตกอยู่เนาะในช่วงนี้นะคะแล้วก็อย่างในพื้นที่ภาคเหนือนี่แน่นอนว่าอากาศร้อนนะคะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ไหมยังคงมีอยู่นะคะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะก็อย่างในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีอากาศร้อนนะคะก็บางพื้นที่อาจจะมีฝนลดลงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะยังคงมีฝนตกแล้วก็มีลมกระโชกแรงอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องเกษตรกรควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายนะคะจากฝนที่อาจจะตกลงมาอย่างหนักในบางพื้นที่นะคะแล้วก็บางพื้นที่อาจจะมีลมกระโชกแรงด้วยเนี่ยนะคะ สำหรับชาวสวนค่ะที่เป็นสวนผลไม้นะคะควรดูแลการผูกยึดค้ำยันกิ่งและลำต้นให้มั่นคงแข็งแรงรวมทั้งควรปรับปรุงระบบระบายน้ำให้พร้อมใช้งานค่ะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังนะคะเมื่อมีฝนตกหนักนอกจากนี้พี่น้องเกษตรกรควรกักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อจะได้มีน้ำใช้ในช่วงที่มีฝนน้อยส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะคะควรตัดแต่งกิ่งไม้รอบโรงเรือนค่ะเพื่อลดความเสี่ยงจากกิ่งหักโค่นลงมาทับโรงเรือนนั่นเองแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราเน้นย้ำกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะนั่นก็คือการดูแลสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ อากาศยังคงเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะช่วงกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดเลยนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆช่วงค่ำอาจจะมีบางพื้นที่ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะก็อุณหภูมิจะลดลงเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิระหว่างวันเกิดขึ้นแน่นอนสภาพร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะต้องปรับตัวนะคะอย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายด้วยทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่นะคะเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองฝากกันไว้ด้วยค่ะเอาละค่ะต้องขอบคุณ พยากรณ์อากาศนะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะแล้วก็มาถึงช่วงนี้นะคะสำหรับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรของเราคุณสุรเดชคุ้มปากพิงได้ฝากประเด็นที่น่าสนใจมาให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจนะคะติดราชการนะคะไปราชการที่กรุงเทพมหานครค่ะทีนี้ ประเด็นแรกติดตามกันก่อนเลยนะคะสำหรับเรื่องของทางด้านของรัฐบาลค่ะได้มอบเงินสงเคราะห์บุตรอัตราใหม่นะคะของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะคะเน้นย้ำเลยเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนค่ะในเรื่องนี้นะคะตามนโยบายรัฐบาลในการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อคนค่ะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปทีนี้ การจ่ายเงินงวดแรกนะคะจ่ายในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของรัฐบาลนะคะที่มุ่งเน้นในการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกกลุ่มอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบนะคะมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนได้คราวละไม่เกิน สาม คนค่ะมาตรการนี้เนี่ยเป็นผลสืบเนื่องจากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาโครงสร้างประชากรของประเทศนะคะตอนนี้เขาบอกว่าอัตราการเกิดลดลงขณะที่ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยไม่เพียงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกันตนแต่ยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการเกิดและเติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมแล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในระยะยาวด้วยนะคะสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ผู้ประกันตนทุกๆสิ้นเดือนค่ะซึ่งอัตราใหม่ หนึ่งพัน บาทนะคะตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นเดือนเนาะสำหรับสิทธิ์ในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะได้รับเงินในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็สิทธิ์ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะจะได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมสิทธิ์เดือนมีนาคมได้รับเงินเดือนมิถุนายนนะคะสิทธิ์เดือนเมษายนได้รับเงินเดือนกรกฎาคม สิทธิ์เดือนพฤษภาคมได้รับเงิน เดือนสิงหาคมนะคะ สิทธิ์เดือนมิถุนายนนะคะได้รับเงินเดือนกันยายนสิทธิ์เดือนกรกฎาคมได้รับเงิน เดือนตุลาคมนะคะสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมได้รับเงินในเดือนพฤศจิกายนสิทธิ์ในเดือนกันยายนได้รับเงินในเดือนธันวาคม แล้วก็สิทธิ์ในเดือนตุลาคมค่ะจะได้รับเงินในเดือนมกราคมของปีถัดไป ส่วนสิทธิ์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะได้รับเงินในเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไปแล้วก็สิทธิ์ในเดือนธันวาคมจะได้รับเงินในเดือนมีนาคมของปีถัดไปนั่นเองนะคะสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลค่ะเขาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเกิดแล้วก็การเติบโต อย่างมีคุณภาพของเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะจนนำไปสู่การประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับใหม่และเกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการได้รับเงินสงเคราะห์บุตรของสำนักงานประกันสังคมก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิจิตรก็ได้นะคะในพื้นที่พิจิตรบ้านเรานะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ ศูนย์ ห้า หก หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิจิตรค่ะ หรือถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดอื่นๆเนาะก็ อยู่ในพื้นที่จังหวัดไหนติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมในจังหวัดนั้นๆได้เลยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นำมาฝากกันในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมีอีกหนึ่งข่าวดีค่ะที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรฝากมานะคะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญเลยนะคะเขาบอกว่าไทยเนี่ยติดอันดับเจ็ดของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะคะคุณผู้ฟังสำหรับผลการสำรวจนี้นะคะเป็นผลการสำรวจที่ชื่อว่า Ipsos นะคะ ไอ พี เอส โอ เอส เป็นบริษัทวิจัยตลาดระดับโลกเขามีการรายงานดัชนีความสุขนะคะประจำปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้เนี่ยแหละค่ะบอกว่าประเทศไทยติดอันดับเจ็ดของประเทศที่มีประชากรที่มีความสุขมากที่สุดนะคะจากการสำรวจประชากรเนี่ยนะคะใน สามสิบ ประเทศนะคะ ซึ่ง ผลสำรวจนี้เขาบอกว่ามีการพิจารณาเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียนะคะที่ทำการสำรวจเจ็ดประเทศนะคะคือของไทยเนี่ยอยู่อันดับสามนะจากเอเชียนะคะรองลงไปก็จะเป็น ต้องบอกว่าใครมีอันดับความสุขมากที่สุดเขาบอกว่า ของไทยเนี่ยอันดับสามเนาะถ้าคิดในการพิจารณาของกลุ่มประเทศเอเชียนะคะ ของเราเป็นรองจากอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียค่ะอินเดียอันดับหนึ่งอินโดนีเซียอันดับสองนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีเนาะที่ ผลสำรวจของต่างประเทศเนี่ยนะคะเป็นการยืนยันนะคะเหมือนกันว่าประชากรของไทยเรามีความสุขนะคะมีความสุขของเราก็เป็นเมืองไทยเมืองยิ้มนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาบอกว่า ผลสำรวจนี้เนี่ยยังระบุถึงปัจจัยหลักเลยนะคะที่ส่งเสริมความสุขของประชาชนสามประการก็คือการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและลูกๆนี่อันนี้คนไทยให้ความสำคัญนะคะแล้วก็การได้รับการยอมรับและความรักจากผู้อื่นและความสามารถในการควบคุมชีวิตของตนเองได้ขณะเดียวกันปัจจัยที่ส่งผลกระทบให้ระดับความสุขลดลงก็คือเรื่องของปัญหาทางการเงินค่ะปัญหาสุขภาพจิตและปัญหาด้านสุขภาพโดยรวมนะคะแล้วก็ในกลุ่มอายุก็พบว่าผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มที่มีระดับความสุขมากที่สุด นอกจากนี้ผลวิจัยยังพบว่าในกลุ่ม Generation Z หรือว่า Gen Z เนี่ยนะคะ เพศชายมีระดับความสุขสูงกว่าเพศหญิงในวัยเดียวกันด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งผลสำรวจเนาะที่การันตีนะคะ เรื่องของข้อมูลนะคะ ของคนไทยที่เป็นการยืนยันว่าประชากรของเรามีความสุขนะคะ ติดอันดับเจ็ดของ เขาบอกว่าเป็นประเทศนะคะ ถ้าเทียบกันในระดับโลกคือเราอยู่อันดับเจ็ด ถ้าเทียบกันในเอเชียคือเราอยู่อันดับสามนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณผลสำรวจนะคะ Ipsos นะคะ ก็เป็นบริษัทวิจัยตลาดระดับโลกนะคะ ที่นำข้อมูลมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ ช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ พบกับคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังเหมือนเดิมที่นี่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าๆแบบนี้เหมือนเดิมด้วยนะคะอ่ะส่วนประเด็นที่เราจะติดตามกันต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ฟังเรื่องของข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนิดหน่อยคัดมาฝากคุณผู้ฟัง มีหลากหลายกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะ ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะ กิจกรรมแรกพาไปติดตามบรรยากาศของการส่งน้องๆทหารใหม่นะคะ เข้ารับราชการทหารกองประจำการ แผนกทหารบกและทหารเรือผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ มาส่งกำลังใจให้กับทหารใหม่อย่างคับคั่งทีเดียวนะคะ ก็สำหรับ บรรยากาศนะคะของการส่งทหารใหม่จัดขึ้นที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็มีทั้งทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมีหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ไปร่วมพบปะพี่น้องทหารใหม่นะคะ ก็สำหรับจังหวัดพิจิตรค่ะได้ทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สามถึงแปด เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นการส่งทหารกองประจำการในผลัดที่หนึ่งค่ะ แยกเป็นประจำการณมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นาย และประจำการณศูนย์ฝึกทหารใหม่กองทัพเรือ จังหวัดชลบุรีนะคะ จำนวน ยี่สิบสอง นาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นายด้วยกันนะคะ ก็โอกาสนี้นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรทั้งสองท่านนะคะ ท่าน ท่านกิติพลเวชกุลนะคะ แล้วก็ท่านธนิตภูมิถาวรนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้พบปะทหารใหม่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็อบอุ่นทีเดียวค่ะ แล้วก็มีพ่อแม่ผู้ปกครอง มีญาติพี่น้องของทหารใหม่นะคะ มาร่วมให้กำลังใจ บุตรหลานนะคะที่เป็นทหารใหม่นะคะก็ยังไงแล้วนะคะก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรบอกว่าเรื่องของการดูแลทหารใหม่นะคะอยากให้มั่นใจในกองทัพนะคะมั่นใจในผู้บังคับบัญชาว่าจะดูแลบุตรหลานนะคะเป็นอย่างดีระหว่างการฝึกแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เข้าอยู่กองประจำการนะคะก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะคะเป็นการฝึกทหารใหม่นะคะก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทหารใหม่ชาวพิจิตรของเรากันด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะพาไปติดตามการจัดกิจกรรม วันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะมีการจัดงานภายใต้แนวคิดแรงงานพิจิตรรวมใจสร้างสรรค์สังคมใหม่ร่วมต้านภัยยาเสพติดนะคะซึ่ง ในปีนี้นะคะท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านกิติพลเวชกุลค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็ได้มีการอ่านสารนะคะของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานด้วยนะคะกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ ห้างแฮปปี้พลาซ่านะคะห้องคอนเวนชั่นฮอลล์อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะก็เป็นการระลึกถึงแล้วก็ยกย่องนะคะการให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงานที่ต่อสู้นะคะให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะและความเป็นอยู่รวมไปถึงสิทธิ์ต่างๆที่ผู้ใช้แรงงานควรจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนั่นเองภายในงานเขามีกิจกรรมการเดินรณรงค์เพื่อแสดงพลังเครือข่ายแรงงานร่วมกันป้องกันและต่อต้านยาเสพติดนะคะมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณสตรีทำงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสามคน มีกิจกรรมนันทนาการในรูปแบบ Mini Sport Day เพื่อสร้างพลังบวกนะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสถานประกอบกิจการแล้วก็ เป็นการสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ใช้แรงงานด้วยนะคะสำหรับวันแรงงานค่ะคุณผู้ฟังคะเกิดจากการเรียกร้อง เอ่อของสภาพที่ต้องบอกว่าเป็นสภาพการทำงานเนาะ คือ เอ่อนายจ้างเนี่ยกำหนดชั่วโมงการทำงานวันละแปดชั่วโมงนะคะทีนี้สิทธิแรงงานต่างๆนะคะเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ในชิคาโกสหรัฐอเมริกาเขามีการสลายการชุมนุมนะคะก็คือมีการชุมนุมกันนี่แหละเรียกร้องของเรียกร้องสิทธิแรงงานต่างๆแล้วก็มีการสลายการชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้ต่อมาข้อเรียกร้องที่อยากให้นายจ้างกำหนดการทำงานวันละแปดชั่วโมงแล้วก็มีสิทธิ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ได้กลายเป็นมาตรฐานในการกำหนดชั่วโมงการทำงานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ แอล โอ ก็เลยมีการกำหนดให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีค่ะเป็นวันแรงงานนะคะ ส่วนในประเทศไทยของเราค่ะคณะกรรมการการจัดงานที่ระลึกแรงงานเนี่ยก็ได้จัดประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีความเห็นตรงกันว่าควรกำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นวันที่ระลึกแรงงานไทยแล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็จัดต่อเนื่องแบบนี้เป็นประจำทุกปีนั่นเองนะคะเพื่อระลึกถึงความสำคัญในวันนี้นะคะที่เป็น หนึ่ง พฤษภาคมนี่แหละค่ะวันแรงงานแห่งชาตินั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่า เรื่องของ พี่น้องภาค แรงงานเนาะก็เป็นกลุ่มวัยทำงานที่มีจำนวนมากนะคะในประเทศไทยรวมถึงในจังหวัดพิจิตรเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละคือคือพลังที่สำคัญนะคะนี่คืออีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นพลังที่สำคัญของกลุ่มวัยทำงานเลยนะคะคุณผู้ฟังนะคะก็ต้องบอกว่าทางรัฐบาลเองก็ตามนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเองหรือว่าในประเทศต่างๆทั่วโลกได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มนะคะอาชีพที่เป็นผู้ใช้แรงงานเหล่านี้นั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็เป็น ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะที่นิดหน่อยเลือกมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนั่นก็คือเรื่องของนโยบายรัฐบาลติดตามกันต่อเนื่องเลยค่ะกับช่วงนี้ในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้จะพาไปติดตามเรื่องของค่าไฟค่ะเขาบอกว่าค่าไฟลดอีกแล้วนะคะลดเหลือ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่ง ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศศิการวัฒนจันทร์นะคะได้เปิดเผยบอกว่ารัฐบาลขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการร่วมกันทำงานให้สามารถลดอัตราค่าไฟฟ้าลงได้สำเร็จเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนค่ะซึ่งส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ลดเหลือ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะคะตามประกาศล่าสุดของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.จากเดิมที่มติกกพ.นะคะประกาศราคาไฟที่เป็นค่าไฟเนี่ย รอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีหกแปดไว้ที่ สี่บาทสิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะทีนี้ เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะคณะรัฐมนตรีก็มีมติกำหนดเป้าหมายชัดเจนเลยในการปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าสำหรับรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลงไม่เกินหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์แล้วก็มีการมอบหมายให้ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะเป็นผู้กำกับดูแลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทำงานร่วมกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการดำเนินการให้ภารกิจการลดค่าไฟในครั้งนี้เนี่ยนะคะได้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะทีนี้ ทางด้านของรัฐบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคณะรัฐมนตรีเองก็ตามหรือว่าทางด้านของกฟผ.นะคะก็มีการร่วมการดำเนินการที่ต้องบอกว่า วันนับตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเนี่ยนะคะก็คือเขาดำเนินการตามสามข้อนะคะอย่างแรกเลยมีการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะคะในรูปแบบการให้ส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าแล้วก็รูปแบบการให้เงินสนับสนุนตามต้นทุนที่แท้จริงนะคะรวมถึงการแก้ไขเงื่อนไขที่กำหนดให้สัญญาเนี่ย เป็นสัญญาเรื่องของซื้อขายไฟฟ้าเนี่ยนะคะมีอายุสัญญาต่อเนื่องโดยไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดสัญญาไว้นะคะแล้วก็มีการหารือเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาความพร้อมจ่ายแล้วก็ค่าพลังงานรวมถึงเงื่อนไขข้อตกลงอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าระยะยาวนี่นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการหาแนวทางร่วมกันแล้วก็นอกจากนี้เขายังมีการหาแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคข้อตกลงต่างๆในสัญญารับซื้อไฟฟ้าต่างๆอันนี้ก็เป็นสามข้อที่เป็นระบบของรัฐบาลเนาะในภาคส่วนใหญ่นะคะแต่เราในภาคประชาชนนะคะก็ต้องบอกว่า รัฐบาลค่ะมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะดำเนินการตามนโยบายด้านพลังงานอย่างรอบคอบแล้วก็ยั่งยืนคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะในการลดภาระค่าครองชีพเดินหน้าแก้ไขปัญหาโครงสร้างต้นทุนไฟฟ้าแล้วก็กฎหมายพลังงานต่างๆเพื่อที่จะสร้างเสถียรภาพด้านพลังงานให้ประเทศไทยในระยะยาวนั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็เป็นข่าวดีนะคะที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะดูเวลาแล้วช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะจากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้พันไม้นะคะ พันไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นเนาะ นำไปปลูกนะคะถ้าในพื้นที่บริเวณบ้านหรือว่าในสวนมีพื้นที่ที่แบบกว้างขวางนะคะอยากจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวทางสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรนะคะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะคะหรือว่าทางวัดบริษัทและองค์กรต่างๆรับกล้าไม้ได้นะคะเพื่อนำไปปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะก็เปิดจองคิวรับกล้าไม้ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่หัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก เก้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า แปด สอง หก เก้า เก้า เจ็ด สี่ ห้า นะคะก็ติดต่อได้เลยสำหรับท่านใดที่อยากจะรับนะคะกล้าไม้ไปปลูกนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนาะแล้วก็เหมือนช่วยกันลด ภาวะโลกร้อนด้วยนะคะเพราะว่าต้นไม้เขาก็จะช่วยเนาะในเรื่องของระบบนิเวศแล้วก็เรื่องของ สภาพอากาศต่างๆนะคะดูดซับเอ่อเป็นเป็นเป็นพืชนะคะเป็นพืชที่ดูดซับเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่นะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูสภาพอากาศให้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ยังไงสนับสนุนกันเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะก็ขอพันไม้ได้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรค่ะ ฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องเนาะอ่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะสำหรับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะพบกันที่นี่ที่เดิมเวลาเดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกานะคะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้งยี่สิบสามสถานีด้วยขอบคุณเครือข่ายอปมชค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยและที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านจากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ